สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับช่องแม่ยายจอยจ้ามื้อนี้แม่ยายจอยมันก็กำลังเที่ยงพอดีพี่น้อง ก็เลยพามากินตำบักแตงพี่น้องอุ้ยรสชาติสุดยอด รับรองเลยว่าแซ่บแน่นอนเนาะจ้าเนาะร้านน้องจูนเนาะร้านเพิ่นสิอยู่ก่อนถึงตลาดวงเวียนปินหนึ่งเนาะจ้าเนาะเป็นร้านเล็กๆ ติดกับร้านขายของชำและจะมีผลไม้ขาย รับประกันรสชาติอร่อยแน่นอน ลองไปซื้อได้เนาะพี่น้องกำลังเที่ยงแล้วพี่น้องก็เลยสิพากินข้าวพี่น้องมีมื้อนี้มีนี่เด้อจ้าเด้อนี่เด้อจ้าเด้อหมูกรอบหมูกรอบโอ้ยกล่องคือสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อแม่จอยกลับมากินข้าวอยู่บ้านพี่น้องตำบักแตงน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่เนาะจ้าได้หยังกินเนาะจ้าเนาะอืมอร่อยแซ่บแซ่บคือเก่าพี่น้องกินนำกันเด้อจ้าเด้ออืมสุดยอดพี่น้องท่ามกลางธรรมชาติคือเก่าพี่น้อง เสียงนกเสียงกา อันกล่องสั้นๆแน่ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ แม่จอยซื้อขากล่องมาใหม่ อืม อร่อย อร่อยแซ่บพี่น้อง อืม สดน้ำเลยพี่น้อง แม่จอยได้ยินข่าวว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เพิ่นก็ให้เปิดแมสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับที่โล่งแจ้งเนาะเพิ่นให้ถอดได้พี่น้อง แต่ว่าเป็นสถานที่ในห้องแอร์ห้องหยังเพิ่นก็ยังให้ใส่อยู่คือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันเป็นห้องแอร์เนาะ ผับบาร์คาราโอเกะเพิ่นก็ให้เปิดได้แล้วพี่น้อง สามสิบเอ็ดจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ สามสิบเอ็ดจังหวัดนำร่อง เปิดแมส แต่ว่าจังไรก็สร้างก็ต้อง ก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ถอดได้แล้วผู้บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่ทันอยากถอดปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าคิดเบิ่งดีๆแมสก็มีประโยชน์หลายอย่างนี่พี่น้องนะแต่มีโควิดมาแม่จอยก็เชื่อว่าทุกคนก็อาจสิมีการคุ้นเคยชินล่ะเนาะใส่จนชินล่ะพี่น้องแรกๆก็สิมีความอึดอัดแน่นิดนึงแต่ว่าตอนนี้แม่จอยเชื่อว่าได้หลายคนชินกับมันล่ะล่ะพี่น้องการใส่แมสเนาะมันดีอย่างนึงเพราะว่าบ้านเฮาประเทศไทยประเทศไทยเฮาเนี่ย ฝุ่นมันหลายพี่น้อง เฮาใส่ซอยกันฝุ่นกันแดดกันลมเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีไปอีกอย่างนึงแม่ยายจอยว่าจังใดก็สร้างก็ต้องดูแลตัวเองคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าดีบ่ก็ดีเนาะพี่น้อง ดีกับร้านอาหารเนาะ พวกร้านอาหารคาราโอเกะอาบอบนวดเนาะพี่น้อง ตั้งแต่มีโควิดมาเพิ่นก็ขาดรายได้มาโดนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเปิดทำมาหากินได้ก็ดีแล้วพี่น้อง ทางถนนข้าวสารพี่น้องเอ้ย ปิดมาแต่โดนล่ะ เดี๋ยวเปิดจักเทื่อก็สิได้คึกคักกลับมาคึกคักเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆพี่น้อง เพิ่นมีน้ำจิ้มมาให้นำด้วยพี่น้อง คันบ่กินกับตำบักหุ่งตำส้มก็กินกับน้ำจิ้มนี่ก็ได้พี่น้อง อื้อพี่น้อง จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่จอยกะ กินอิ่มเรียบร้อยแล้วแม่จอยกะ บอกถึงว่าเนาะ คนไทยเฮาประเทศไทยเฮาน่ะอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบอกผิดบอกถูกพี่น้องอิ่มหลาย อยากกินหยังอยากได้หยังมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง แม่จอยเบิ่งข่าวมาเช้าประเทศไนจีเรียเนาะมีคนมาแจกอาหารพี่น้องผู้ใดถือปืนคุ้มมีปืนมีอาวุธกะได้ก้อนหมู่เดี๋ยวเอาไปให้ลูกให้เมียให้พ่อให้แม่กิน แต่ส่วนใหญ่แล้วบ้านบ้านเขาไนจีเรียนี่สิเป็นประเทศที่มีคนยากจนหลาย เพราะฉะนั้นยามมีคนเอาอาหารมาแจกนี่เขาสิแย่งกันพี่น้องแล่นแย่งกันเหยียบกันตายมาเช้าแม่ใหญ่เบิ่งแม่ใหญ่จอยเบิ่งข่าวเนาะเหยียบกันตายสามสิบเอ็ดคนก็แม่นว่าเหตุการณ์ครั้งแรกพี่น้องก็เกิดเหตุการณ์นี้มาหลายเทื่อล่ะบางทีล่ะเขากลัวเขาสิได้กิน กลัวเขาจะได้กินอาหารแต่ละมื้อในชีวิตเขานะเพราะว่าบ้านเขามันยากจนเนาะ เฮาน่ะเกิดมาโชคดีขนาดไหนแล้วพี่น้องอยากกินหยังก็ได้กินเบิดเพราะฉะนั้นภูมิใจและดีใจเนาะพี่น้องเนาะที่เกิดมาเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่จอยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่คน ที่พี่น้องทุกคนเข้ามาเบิ่งเสียเวลามาเบิ่ง หรือว่า เขียนหยังมาใต้คอมเมนต์บอกแม่จอยก็ได้เด้อจ้าเด้อแนะนำแม่จอยก็ได้เด้อจ้าเด้อว่าแต่ละคลิปควรเฮ็ดแบบใดจังใดเนาะเพราะอย่างแม่จอยก็เพิ่งเฮ็ดว่าแต่เริ่มเฮ็ดแม่จอยก็บ่ทันเก่งบ่ทันหูอีหยังเนาะพี่น้องเนาะแม่จอยก็ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้าเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสำหรับคลิปนี้ไผมาเบิ่งมาเห็นแล้วกันถูกใจก็กดถูกใจในเด้อจ้าเด้อกดติดตามให้แม่จอยแน่จ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่จอยก็สิขอตัวลาซ้ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า